มาแล้วครับสำหรับ SUV Off-road MG มาแน่หลังปี 2027 ท้าชนเจ้าตลาด Everest Prado Toyota มีหนาวกับรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัว SUV 7 ที่นั่งสายออฟโรดจากค่าย MG พี่จีนมาแน่นอน ประกาศก้าวติด 1 ใน 3 สวัสดีท่านทุกท่านนะครับสำหรับสายรถยนต์ SUV นะสายออฟโรดนะครับวันนี้มาอัปเดตนะอีกหนึ่งค่ายนะครับเตรียมส่งรถยนต์ SUV สายออฟโรดนะลุยตลาดที่ออสเตรเลีย แล้วก็ประกาศที่จะท้าชนกับเจ้าตลาดอย่าง Ford Everest Toyota Prado นะซึ่งเป็นค่ายรถยนต์จากจีนนะครับ MG ประกาศแผนชัดเจนว่าจะส่ง และก็เปิดตัว SUV ออฟโรดขนาดใหญ่รุ่นแรกเพื่อจะต่อกรกับคู่แข่งเบอร์ต้นๆ ในตลาดออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest Toyota Prado Isuzu Mu-X โดยถือว่ารุ่นนี้จะเป็นก้าวสำคัญของ MG ในการบุกตลาดสายออฟโรดแบบเต็มตัว สำหรับเป้าหมายครั้งนี้นะเขาก็วางไว้ที่ติดท็อป 3 นะยอดขายที่ออสเตรเลีย CEO MG Motor ออสเตรเลียยืนยันว่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งแผนยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ MG ก้าวขึ้นมาติด อันดับ 3 ของแบรนด์ขายดีที่ออสเตรเลีย ภายในสิ้นทศวรรษนี้นะ โดยแซงหน้าค่ายดังอย่าง Hyundai Kia Mitsubishi และ Great Wall Motor เพื่อนร่วมสัญชาติของเขา นี่ไม่ใช่การตัดสินใจหรือว่าการหารือนะ แต่เป็นการควบคุมทุก segment ในตลาดออสเตรเลีย นี่คือคำแถลงการของ CEO MG Motor ออสเตรเลียที่ได้กล่าวเอาไว้ รุ่นนี้นะคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวหลังจากปี 2027 แม้ว่ายังไม่มีการเปิดเผยชื่อ แต่ MG ยืนยันว่าออฟโรดขนาดใหญ่คันนี้จะเปิดตัวในช่วงปี 2027 และจะเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งเพื่อตอบโจทย์ รถครอบครัวแล้วก็สามารถเดินทางไกล ปัจจุบัน MG ก็มีรถยนต์ 7 ที่นั่ง หรือว่ารถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ขายในตลาดอินเดียอย่าง Gloster รวมไปถึง Majestor ที่แท้จริงแล้วก็คือ LDV D90 Rebrand แต่สำหรับตลาดออสเตรเลีย MG จะไม่ใช้ 2 รุ่นนั้น แต่หากจะมีโอกาสสูงที่จะใช้ในส่วนของเจเนเรชันใหม่ของ LDV D90 พัฒนาต่อยอดเป็น SUV Off-road สายพันธุ์ MG สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะใช้พื้นฐานเดียวกันกับกระบะ MG U9 ซึ่งมีการปรับโฉมในส่วนของ LDV 9 นั่นเอง แล้วก็ประธานเขาก็ย้ำว่านะบริษัทแม่ก็จะใช้กลยุทธ์ในการแชร์แพลตฟอร์มร่วมกับ LDV เพื่อลดต้นทุนและยังคงพัฒนาเอกลักษณ์ของ MG ให้แตกต่างไปสำหรับขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรลุยชนกับ Everest และ Prado แม้ยังไม่มีการยืนยัน แต่คาดการณ์ว่า MG จะเลือกใช้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบจาก U9 ซึ่งเหมาะกับตลาด SUV Off-road เนื่องจากคู่แข่งหลักอย่าง Everest และ Prado ก็พึ่งพาในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซล นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีเครื่องยนต์ V6 เข้ามาประจำการใน SUV ขนาดใหญ่ของ MG สื่อดังในออสเตรเลียอย่าง Dad.com ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า รุ่นนี้นะจะมาแข่งกับ Ford Everest Toyota Prado จุดขายที่ชูโรงนั่นก็คือความคุ้มค่าเทคโนโลยีต่างๆ หากทำได้จริงแบรนด์ MG มีโอกาสสูงที่จะก้าวเข้ามาเป็นผู้นำตลาดออฟโรดหน้าใหม่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง และแฟนล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ MG จะทำรถออฟโรดแข่งกับ Toyota Prado Ford Everest อาจจะเข้ามาถึงไทยก็เป็นไปได้ ลองคอมเมนต์กันนะครับว่าถ้าหากทำที่ออสเตรเลีย work แล้วมาที่ไทย รุ่นนี้จะสามารถขายได้ดีเหมือนกับเพื่อนร่วมสัญชาติอย่างแท้ง300 แท้ง500 หรือไม่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ